Hmm? <laughs> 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 hi everyone. สวัสดีครับฮัลโหลฮัลโหลขอบคุณครับบอกเป็นยังดอก ให้กใจผมนลูสวัสดีครับสวัสดีครับทุกคนทำอะไรกันอยู่ครับวันนี้ครับฮัลโหลวันนี้วันหยุดนี่ใช่ไหมใช่วันนี้วันหยุดใช่ปะใช่ทำอะไรกันอยู่ครับกินข้าวกันหรือยังครับวันนี้วันหยุดเหรอวันนี้วันหยุดปะหยุดเลยไหนดูซิดูซินีวันหยุดปะหยุด

มีใครทำงานกันหรือเปล่าครับไม่หยุดหรอมันหยุดไม่หยุดใช่ไหมคุณพี่การรวยเลยเหรอครับไหนขออ่านคอมเมนต์หน่อยได้ไหมครับ say hi everyone นะครับ for international fans อ่าฮม what are you doing อ mm. ื are you have a dinner yet อ mm. ือะไรต่อดี อืม Are you have a dinner yet? โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยขาวโคโอ้ยฮะก็ทำอะไรกันอยู่ครับทุกคนทานข้าวันหรือยังครับอืมโอ้มาอ่านคอมเมนต์กันดีกว่าทักทายแฟนๆนะครับ อ่อขออนุญาตคอมเมนต์นะครับ Omg y o u e n g l i so h s cute thank you thank you so much โลเปเป็นไอคินตอนไรไหมโลเปเป็นพี่ไอคินตอนไรไหมยังไงแบบไหนไหนลองเล่นี่เล่นตอนเป็นเล่นตอนแบบในฉากเป็นยังไงบ้างครับทุกคนได้ดู EP4 สี่เอพิโซดเอ่อได้ดู EP4 สี่แล้วมีความสุขไหมครับ เออเขาเรียกอะไรน,นะน้ำผึ้หอช,ชื่มมั้ยหอมชื่ออ่อ do you like honey? Are you i h o อ today you have y o u drink your honey yet? <c oughs> ได้ดื่ม <c oughs> ได้ดื่มได้ดื่มน้ำผึ้งหรือยังครับอย่าเอาไปล่าตัวนะมันเหี่ยว <c oughs> อืมก็วันนี้ใช่เราอยากจะมาจริงๆเราอยากจะมาขอบคุณมาลีแคปใช่ครับเมื่อวานเมื่อวานเออใช่เมื่อวานมีใครได้ดูช่วงมั้งครับรายการช่วงเอเชียซีซั่นสองทู่มีใครได้ดูรายการช่วงมั้งครับพวกเราไปออกด้วยนะ แล้วก็ได้มีโชว์เล็กัน,กน,น้อยๆด้วยใช่อืมอยากจะบอกว่าแบบเขิดมากตื่นเต้นมากๆเลยครับ this is ช h uh, วงเอ n Asia stage อะไรนะ final stage final stage this is uh my first time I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  been there อืมใช่เหมือนกันไหม ใช่เหมือนกันผมไม่ได้ first time อืมผมเคยขึกสเตทมาแล้วนี่แต่ว่าก็ตื่นเต้นเพราะว่ามีทั้งเทรนนีที่แบบเขาฝึกกันมาหนักๆแล้วก็เมนเทอร์ที่เป็นนักร้องใช่ทั้งในไทยแล้วก็ในจีนอืก็อย่างแรกเลยครับพวกเราอยากจะขอบคุณช่วงเอเชียมากเลยนะครับที่ให้โอกาสพวกเราได้ไปที่ช่วงเอเชียนะครับตื่นเต้นมาแล้วก็มีความสุขมากเลยครับ ครับคุณครับผมใช่ครับนั่นแหละอืมแล้วก็ขอบคุณแบบแฟนๆที่ไปหากันเมื่อวานหรือคนที่ดูไลฟ์สดแล้วแบบส่งแรงเชีร์แรงใจมาขอบคุณมากๆครับผมขอบคุณครับใช่ครับต้องค,ครับใช่ครับตอนแรกคิดว่าแบบว่าไปแล้วแบบจะแบบอุ้ยแบบเขาเรียกว่าอะไรนะจะเขินแต่ก็ต้องขอบคุณนะครับที่มีแฟนๆ ท็อปฟอร์มกอดกันไม่ในตัวท็อปไปให้กำลังใจเราในช่วงนะครับรู้สึกขอบคุณมากๆเลยครับผมตอนแรกเซอร์ไพรส์มากๆใช่ใช่ครับมาเรามานคอมเมนต์กันดีกว่ามผมมองว่าอินตัวหนังสือมาช่างเล็กไม่เกินน่ารักชะมัดเลยว่าขอบคุณครับ <laughs> ไหน <c oughs> <c oughs> อืม uh. what's wrong with your voice smart are you sick no boy just it just uh drink water a little bit mm. and it make me เจ็บคอ it make me um some same <laughs> s o m e เ e ็บค o อ่าเขาเรียกอะไร stoma อ h อ๋ออ๋ออ๋อไม่ใช่ป่ะวะไม่ใช่ล่ะไม่รู้เหมือนกันอืม Uh huh. น่ารักทั้งคู่เลยขอบคุณมากครับ Lovely soft cutie ที่บุ๊มน่ารักมากขอบคุณค่ะ Your people are too cute Thank you uh. ่า Can you say ซิงเซี Sing Xiao ยวซิ xiao ยวจะช่วยดูสุดสุดยอดเซีย Chào Xin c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 hào, đúng không? Đúng không? Xin chào Xin chào Việt Nam không? Ơi, xin chào xin chào, họ chào, thái chào, chào, Xin chào chào, chào, xin chào ครับอ่า can you speak Chinese Chinese เร็วทาเจ้าหาท่าเจ้าหาววชูวอืมวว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 วยววววนว่ววหวววววววทววววเยววยววววนวยวววววววนวยววววววว ท็อปฟอร์มกอดกันไหมนายตัวทับหัวหวอเยี่ยนจินเชี่ยเสีย่ยวัเก่งมากเก่งมากมากครับเมื่อกี้สมาพูดว่าอ๋อฉันเป็นนักแสดงไทย ใช่ใช่ครับผมชื่อสมาร์ทสวัสดีครับผมชื่อสมาร์ทใช่ฉันเป็นนักแสดงไทยเป็นนักแสดงไทยในท็อปฟอร์มก่อนกันไหมในตัวท็อปรับบทเป็นจีนคอมใช่ครับ You too sweet like honey honey cute enough to kiss อืม เจอเลยเจ้าเจ้าเออเจ้าเจ้าเจ้า你好姐姐姐ง啊健康健健康健งแปลว่าไม่รู้อ่ะเจียเจ้าอืมอืมก็นี่แหละครับวันนี้เราสองคนก็ อยากมาขอบคุณรายการช่วงแล้วก็อยากคุยกับทุกคนครับแล้วก็อย่าลืมครับอาทิตย์นี้เราจะมีอีพีห้าครับเอพิโซดห้าอืมก็ตื่นเต้นมาเลยครับอืมแล้วจะได้ดูแล้วแล้วก็อืมจริงๆพวกเราก็ยังเครเรียกว่าอะไรนะไม่รู้ว่าแบบมันจะเป็นยังไงก็ เดี๋ยวมารอติดตามกันนะครับนั่นแหละแล้พอ ep 5ีออกแล้วทุกคนก็จะได้ดูแบบคลิปรีแอคของพวกเราด้วยว่าเราจะมารีแอคใช่เดี๋ยวพวกเราจะมีรีแอคด้วยนะครับก็ฝากติดตามใช่พวกเราจะมีรีอคชันทุกๆ e p ีเลยครับก็ฝากทุกคนติดตามด้วยนะครับนั่นแหละแล้วก็ อ่าๆไหนๆก็ไหนๆละเข้าสิเข้าสคริปต์ิเร็วก็เวลาพละหัดมันทุกวันพละหัดเรามีนัดกันนะครับทุกคนเวลาสองทุ่มกับท็อปฟอร์มกอดกันไหมนายตัวท็อปทางแอปพลิเคชัน VTV หรือ www.vtv.vap ครับผมพูดถึง EP5 หไหนแล้วอ p 5 EP5 คือล่าสุดว้าวน่ารักไหมล่ะเออว้าวน่ารักไหมคิ้วไหมคิ้วนะเหมือนไหมดูบ้างสิไหนอ๋อดูน้ำนี่ทำท่าเหมือนนี่เป็นแก้วน่ารักก่ะ มันต่างคนต่างปอนะอ,อ,อ,อ๋อไม่เหมือนาม,ามันดูตลกกันมันเป็นขวดน้ำอ่ะ<ส>ไม่เหมือนเลยลเรามาพูดถึง EP ห้าเยครับใชม่มันเพื่อหักที่จะถึงนี้กอ็อยากจะพูดถึง EP ห้าครับทุกคน EP ห้าเนี่ยจะเป็น EP อีกอีพีหนึ่งที่เป็นอีพีพีคเลยครับก็จะเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญของอาคินอีกหนึ่งครั้งครับผมใช่แล้วก็อยากให้ทุกคนติดตามครับเพราะว่ามีเนื้อเรื่องเนี่ยกำลังเข้มข้นเลยแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรนะ <c oughs> มันจะเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญของอาคินพูดซ้ำอ่ะก็ไม่เป็นไรพูดใหม่ได้ตลอดใช่อิจ ืมเขาเรียกว่าอะไรนะถ้าภาษาเกดไม่สามารถช่วยได้อีก Another Story จุดเอ่อ turning point for a kin อือฮื is อือือืมประมาณเนี้ยอือ for the episode five อืมใช่นั่นแหละครับแล้วก็อืมอุ๊ยกดผิด เออยูโรส่งยูโรอยู่อย่างนี้เหรอยูโรยูโรอยู่อย่างนี้เหรอไอยขอขึ้นมาตั้งนึงยูโรยูโรอยู่ไหนอ่ะ ทุกคนครับยูโรเรามีนักแสดงหน้าใหม่ไฟแรงมาครับผมยูโรยูโรยูโรหน้ามาแล้ว <c oughs> อุ้ยใช้กล้องเ่อนเลยมึงนี่แบบเดี๋ยวๆ <c oughs> ดแล้ว อุ้ยพี่หมายหยุดด้วยเหรอไหนๆก็ไหนๆล่ะครับขึ้นมาให้หมดเลยฮะใครมีใครอยู่บ้างทำอะไรทำอะไรทำอะไรอยู่เพิ่งเพิ่งไปติดติ้งติดติ้งงานแล้ก็กำลังอยู่บ้านไม่ได้ทำอะไรเลยจริงเหรอใช่ฉลยก็เห็นพวกพี่หลายคนแด่ว่าทำอะไรเฮ้ยคิดถึงนะซีเอ๊ยที่ไม่ได้เจอนานจัดเมื่อวานเมื่อวานเมื่อวานไปเจอพีนัทมาด้วยจริงเหรอใช่เจอพีนัทมาด้วย การติดธุราเลยไม่ได้ไปเลยโหสิไดไปมากแต่แบบให้กำลังใจเสมอดีแล้วแล้วกินข้าวยังกินแล้วได,ได้ดูโชว์ของพีเปล่าด้ดูได้ไหดีดีเลยดีเลยอ่าสวัสดีครับทุกคนแล้ว เราเออแล้วยูโรว่าไหนสปอย e p พห้าสิสปอย e p พีห้าอีห้ามีอะไรนะพี่ไม่ e p พห้ามันจะเป็นจุดเปลี่ยนของเรื่องใช่ไ่มมันจะเริ่มแบบคอนฟ lict เริ่มเปลี่ยนยุคใช่ไหมพี่เออใช่ป่ะเอ้เป็นสปอยยังไปแล้วผมว่าให้ไปดูไม่ เขาเรียกว่าอะไรอะ description ของ EP ห้านั่นก็คือ e d o f เอ้ยใช่ coming o f A d g e อืม description for EP 5้านะ is a coming o f A g e อืใช่ก็เป็นอีก another story ของอาคินที่จะเป็นจุด turning point ครับผมก็ฝากทิ้เสียงหายใหดูบอกแล้วว่าผมคือที่ผมแบบ ดู e p ใช่พี่แบบดูซีน้ำผึ้งแล้วแบบผมแบบโอ้โอ้ my god โอ้ผมตั้งแบบฮะยูโ oh! ร oh oh! อายุ oh! you, ถึงแล้วหรอ๑๘แล้วโอ๑๘ดูได <laughs> ้โอ้โอเคชอบไหมชอบไหมว้าวว่าเกินเกินคาดมากไม <laughs> ่คิดว่ามัน <laughs> จะขนาดนี้ เดี๋ยวเหียยูรอได้กับพี่นันนะน่ารักน่ารักน่ารักดีป่ะก็วันนี้ก็เท่านี้แหละจริงๆก็เรามาสนุกกันครับแล้วก็หวังว่าทุกคนจะแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะหวังว่าทุกคนจะแบบติดตามทอฟฟอร์มนะครับแล้วก็แบบว่าฝากเราด้วย EP 5 นะฮะก็จะเป็น coming of age นะฮะก็ฝากทุกคนด้วยนะครับไปปั่นเทรนใน X กันเยอะๆนะครับพวกเราอยากขึ้นเทรนจริงๆก็วันนี้แค่นี้แหละครับบ๊ายบายบ๊ายบายไปเ n ี่ยวยูโรบ๊ายบายลาลูใกล้ออกนะครับอีกใช่ๆเป็นรอครับลาลูจะออกนะครับบ๊ายบายบ๊ายบายครับบ๊ายบาย u guys อืม